ต่อไป
ผมนายรุ่งโรจน์ธนากรพรสวัสดิ์ครับ
ค่ะ รุ่งโรจน์ธนากรพรสวัสดิ์ค่ะ
อายุ 55ครับ
มีปัญหาก็คือสุขภาพเรื่องการปวดหลัง
สุขภาพปวดหลัง
ค่ะ โดนโกงค่ะ
โกงอีกอ้าว
แล้วก็มีกุมารสองค่ะ
กุมารแล้วมีแท้งไหม
มีแท้งมี
ไม่มีครับ
รับขันอะไรไหมคะสัก
ไม่มีครับ
สักมีไหม
ไม่
ไม่สักมีไหมคะ
สักไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
สักขันครอบไม่มี
ไม่มี
มีแต่กุมารสอง โกงนี่ก็ถือว่าคดีเดียวกัน
รวมกันกับ คดีเดียวกันค่ะ
ครับ
คราวนี้สุขภาพไม่ดีเป็นเพราะอะไรท่านเทวดา
สุขภาพหรือท่านเอ๋ย เป็นตรงไหนเลยนั่นแหละหนอ
หลังครับผมปวดหลัง
ปวดมากไหมเล่าพอ
ปวด
บางครั้งก็เบาบางครั้งก็หนัก
กุมารหนอนั่นแหละเอ๋ย กระโดดเลยเกาะเล่นนั่นแหละท่าน ไปไหนไปกันนั่นแหละหนอ บางทีกระโดดลงก็เบาพอ บางทีหนอก็เกาะอยู่นั่นเอ๋ย
ให้ไปเกิดหรือจะให้อยู่
ให้ไปเกิดครับ
ให้ไปเกิดเลยจะได้แยกย้ายกันไป
สององค์ใช่ไหมเล่า
ใช่ครับ
20 วันนั่นแหละหนอ
โอเคเปล่า
รับครับ
อ้าวได้ กุมารมาเลยหรือเปล่า
มาพร้อมกัน
บวชพร้อมกันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ผมอาจจะต้องแบ่งกับเขา
มาแล้วหลวงตา
มี
มาแล้วหลวงตา มาแล้วหลวงตา มาแล้วหลวงตา
ไปเดินขบวนอยู่ในหลังเขาเหรอ
หลวงตาพวกหนูเป็นหุ่นยนต์โรบอคอปนะ
เหรอ เธอไปทำอะไรเขาเจ็บปวด
ก็เดินเล่นกันนะหลวงตา มันไม่มีอะไรทำก็เดินไปอยู่ไปอย่างเงี้ยหลวงตา
อ๋อ
หลวงตาเอาตุ๊กตาโรบอคอปนะ
เดี๋ยวก่อน
ตุ๊กตาโรโบคอป
ไปเอามาจากที่ไหนไว้เขางานเนี่ย
เออหลานให้มา
ร้านให้มา
ใช่ครับ
ไปเที่ยวไปรับใครให้อะไรมาพวกนี้ไม่เอาหรอกมัน
ครับ
เป็นผี
หลวงตาหนูยืนเดินให้ดูได้ไหมอ่ะ
เป็นผีเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย มีแต่ไปกระทืบไปย่ำเล่นอยู่ในตัวเขานั่นแหละ
หนูลุกเดินให้ดูได้ไหม
เป็นเวรกรรมแล้วกันแล้วก็เขาจะส่งให้ไปเกิดซื้อตุ๊กตาให้เขา2ตัวโรบอคอปใช่ไหม
จังเลยอ่ะ ครับ
ชื่ออะไร
ที่โรบอคอป
ชื่อโรโบคอป
เลขตัวหนึ่งอ่ะ
โรบอคอป1โรบอคอป2
ครบหนึ่งครบสอง โลหนึ่งโลสองโรบอท
ครับ
โรบอคอป โรบอท
อ้าว
โรบ
กินอะไรโรบอคอปมันไม่กินอะไรนี่หว่า
ยินหลวงตา
ซื้อแบตเตอรี่ให้มันกินก็พอแล้วนี่
เอา
มันกินแบตเตอรี่ไม่ใช่เหรอ
กินเบอร์เกอร์กับพิซซ่าก็พอแล้วหลวงตา
เบอร์เกอร์กับพิซซ่าค่ะ
โอเคเอาพูดไป
พอแล้ว
พอแล้ว
เป๊ปซี่โค้กตามนี้
ครับ น้ำแดงน้ำเขียวพอแล้วครับ
ขนมในเซเว่น อ้าวปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยปลาไหลกับปลาหมออย่างละฉีดพอแล้ว
อ้าวโอเค
เสื้อผ้า
เสื้อผ้ามีเปล่า
เสื้อผ้ามีครับ
ชุดอะไร
ชุดซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเหรอ
ทั้งสองเลย
อ้าว สังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
แล้วถอนกำลังออกได้ยัง
ครับ
ตามนี้ที่ปวดหลังพวกเขา
ครับ
มีอะไรจะฝากจะเตือนเปล่าเท่าที่ดู
ไม่มีครับ
ทุกอย่างปกติ
ครับ
ดีมากที่เดือดร้อนเพราะเธอสองคน
ครับ
จบไปได้
ยังมีอีกไหมจริงๆปวดมานานแล้วนะ ในตัวผมมี
มีอะไรเพิ่มอีกไหมหลวงพ่อพี่
ในตัวผมมีเพิ่มอีกไหม
มีผิวมีผีเพิ่มเปล่าเท่าที่เห็น
หนูไม่รู้หลวงตาก็ให้เขากินน้ำมนต์สิ
เคยถูกของหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเท่าที่เห็นมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาเปล่าเป็นโรบอท
แต่โดน เคยแค่เจ้าที่
มันต้องดูดิว่ามีอะไรสัญญาณผิดปกติเข้ามาเปล่า
หนูไม่รู้อ่ะหลวงตา
ไม่รู้ไม่ได้ดูใครเลย
ได้
เอาแต่เดินย่ำอย่างเดียว แล้วเธอมีอาการอะไรล่ะ
ปวดหลัง
อย่างเดียว
ครับมา20กว่าปี
20 กว่าปีแล้ว
ไม่มันมีกลางคืนนอนไม่หลับอ้วกเอิกมาลำมาร้อง
ช่วงนี้นอนไม่หลับไม่อ้วกไม่เป็นไรแต่นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่กี่ทุ่มถึงกี่ทุ่ม
หลังจาก4 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยจะหลับช่วง ตี 2ตี 3
แค่ตี 2ก็ตื่นแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ไม่หลับอีกเลย
พยายามหลับก็บางทีก็หลับไม่หลับ
เขาคิดเยอะเอง
คิดมากคิดงาน
เครียด
เครียด
เครียดเป็นห่วงเรื่องงาน
คิดเรื่องอะไรเอ่ย
ก็คิดหลายเรื่องไงคิดงานคิดเงินไงคิดทุกอย่างคิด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 ก็คิดไม่หลับ
ก็คงจะเป็นกังวลเรื่องธุรกิจใช่ไหม
ไม่มีธุรกิจแล้วครับอยาก
ไม่มีแล้วจะคิดอะไรอะตอนเนี้ย
หางานทำ
ก็นี่ไงก็คิดหางานทำ
คิดหางานทำ
อยากไปปลูกฝรั่งปลูกนู่นปลูกนี่
เห็นไหมคิดแล้วมันจะดีไหมมันจะดีไหมมันจะล่มจมไหมมันจะเจ๊งไหม
คิดไปคิดมา
คิดไหมล่ะหลวงตาคิดไหมล่ะ
คิด
คิดไหมล่ะคิดไหมล่ะ
ย้ำไปย้ำมา คิดแล้วไม่จบ เดี๋ยวก็กลับมาคิดใหม่อีก
คิดมาอีกเพราะมันยังไม่ลงมือทำ
อ่ะ ถ้าไม่คิดแล้วเราจะทำอะไรกินอ่ะ
ก็เห็นไหมล่ะก็มันคิดไง ถึงไม่หลับไง
ก็ไม่มีใครเลี้ยงนี่
อ้าว
ไม่มีลูก
ไม่จบแล้วทีนี้เดี๋ยวหนูไปเลี้ยง
จะทำยังไงอ่ะ
นี่ไงก็คิดต่อไปเรื่อยเลย
แล้วกัน
เอาหนูไป
ใช่คิดหาลูกอีกลูกก็ไม่มีคิดต่อไปหาจักรวาลอีก
เอาหนูไปเลี้ยงหนูก็เหยียบหลังอยู่ดีอ่ะ
ก็เฉยเฉย
เป็นโรบอทเกาะเฉยๆ
ครับ
แต่ว่ามันส่งผลเอง
ครับ
ตามนี้เคลียร์มันออกไปก่อน
<laughs>
ตามนี้20 วัน
ครับ
ปล่อยสัตว์แล้วใช่ไหม
ปล่อยแล้วค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุดจบ
ได้แล้วค่ะ
เริ่มงานเร็วที่สุด 2-3 วันนี้
อ่ะ
ครับ
ไปได้
ได้ครับ
รายที่10ต่อไป
ได้หลวงตานะครับ
โชคดีโรบอท 1 2